Money Plus ผมสมัครไปแล้ว แต่ยอดเงินไม่เข้าเลย จากที่พิมพ์มานะครับ ผมเข้าใจว่าผู้ชมเนี่ยสมัครยี่ห้อ Money Plus แล้วกู้เงิน Money Plus แล้วเงินไม่เข้านะครับ Money Plus เนี่ยเขาไม่ใช่แอปกู้เงินนะทุกคน แต่ Money Plus เป็นบัญชีในแอป True Money ที่เอาไว้ฝากเงินถอนเงินแล้วก็สแกนใช้จ่ายเท่านั้นนะครับ นี่คือแอป True Money ของผมนะครับ ก็จะมี Wallet ปกติใช่ไหมครับ แล้วด้านล่างนะครับ ใครที่สมัครแล้วก็จะมี M Plus หรือที่เรียกว่า Money Plus นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ใครที่สมัครเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นแค่บัญชีนะครับที่เอาไว้ฝากเงินถอนเงิน แล้วก็สแกนจ่ายนะครับ แต่ทุกคนระวังนะครับ มันมีมิจฉาชีพนะครับที่สวมรอยโลโก้แบบนี้เนี่ยไปใช้ชื่อสินเชื่อ M Plus หรือ Money Plus นะครับ อันนั้นเป็นของมิจฉาชีพ หลอกลวงนะครับ M Plus หรือ Money Plus เนี่ยไม่ใช่แอปกู้เงินนะครับ เตือนภัยไว้เลยครับ กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ สาระสินเชื่อดีๆ จะไม่ทำให้คุณถูกหลอกครับ